เวลา 13:37 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนคำม่วง อำเภอคำม่วง ทรงเปิดอาคารสิริสินธุศาสตร์ เป็นอาคารเรียนขนาด 4 ชั้น 24 ห้องเรียน ได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประดับณอาคาร และอักษรพระนามาภิไธยสธ.ประดับที่ป้ายชื่ออาคารโรงเรียนคำม่วงจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2518 เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ เปิดสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ปัจจุบันมีนักเรียน 1,284 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 84 คน โรงเรียนสามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล บนวิถีความพอเพียง ได้รับรางวัลสำคัญสำคัญอาทิ รางวัลเหรียญทองวงโยธวาทิตนานาชาติ Thailand World Music Championship จากสมาคมวงโยธวาทิต รางวัลเหรียญเงินวงโยธวาทิตประเภทขบวนพาเหรดจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เวลา 14:47 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนพระเทพญาณวิสิทธิ์อุดมวิทย์ อำเภอห้วยผึ้ง ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ โรงเรียนเปิดสอนมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปัจจุบันมีนักเรียน 234 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 20 คน ด้านการเรียนการสอนพบว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ทั้งวิชาภาษาไทย วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรม โดยมีโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเข้าไปเป็นเครือข่ายวิชาการ ช่วยดูแลสนับสนุนด้านวิชาการ ร่วมพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน สนับสนุนอุปกรณ์และสื่อการเรียนการสอน รวมทั้งพัฒนาครู สำหรับโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ส่งเสริมการเลี้ยงไก่ไข่และปลา ปลูกพืชผักเพื่อนำผลผลิตไปใช้ประกอบเลี้ยงอาหารกลางวัน และให้เด็กเรียนรู้อาชีพการเกษตรแบบครบวงจร ตั้งแต่การผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการนำผลผลิตไปใช้ประโยชน์ ในการนี้ทรงเปิดโครงการจัดหาน้ำสนับสนุนโรงเรียนพระเทพญาณวิสิทธิ์อุดมวิทย์ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร.กรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันสนองพระราชดำริในปี 2564 ปรับปรุงลาดคันดิน พร้อมปูแผ่นผ้าห่มคลุมดินทั้งสองสระ ป้องกันการกัดเซาะของคันดินในช่วงฤดูฝน ปรับปรุงลาดคันดิน ถมบดอัดแน่นพร้อมก่อสร้างถนน และติดตั้งรั้วตลอดแนวถนนรอบสระโครงการได้ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำดิบในการผลิตประปาในโรงเรียน เป็นแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคภายในโรงเรียน รวมทั้งชุมชนและหมู่บ้านข้างเคียง พร้อมกันนี้พระราชทานพระราชดำริเพิ่มเติมแก่กรมชลประทาน และสำนักงานกปร.ร่วมกันจัดหาระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ พร้อมติดตั้งเสาไฟฟ้า ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ รอบบริเวณสระตามความเหมาะสม รวมถึงระบบกรองน้ำดื่มสะอาดให้แก่โรงเรียน จากนั้นพระเทพญาณวิสิทธิ์ชัยทวี คุตจิตโต ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปทุมวนาราม นำผู้แทนครูและนักเรียน โรงเรียนท่านผู้หญิงจันทิมาพึ่งบารมีจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยศาสตราจารย์นายแพทย์บวรศิลป์เฉาชื่น ประธานกรรมการมูลนิธิตะวันฉาย เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงาน การรักษานักเรียนที่มีความพิการปากแหว่งเพดานโหว่จำนวน2คน ขณะนี้ได้รับการผ่าตัดแล้ว1คน มีพระราชดำริให้ช่วยดูแลรักษาเด็กให้ดีขึ้น สร้างความมั่นใจให้สามารถอยู่ในสังคมได้ แล้วทอดพระเนตรนิทรรศการจัดประแสดงประวัติและผลงานของพระเทพญาณวิสิทธิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปทุมวนาราม ผู้อุปถัมภ์โรงเรียนพระเทพญาณวิสิทธิ์อุดมวิทย์ รวมทั้งการจัดแสดงผลงานของนักเรียน อาทิงานใบตอง การทำเสื้อปักมือลายภูไทย และการทำทุงอีสาน ใช้ประดับในงานบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล มีปราชญ์ชาวบ้านเข้าไปสอนนักเรียน พร้อมทั้งทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ชุมชนของดี4ตำบลของอำเภอห้วยผึ้ง จำหน่ายในชุมชนและทางออนไลน์ มีรายได้เฉลี่ย 8,000 ถึง 15,000 บาทต่อเดือน